สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจนะครับ เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์ หรือ ไลน์ เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนวาเลนไทน์สีดำนั่นเอง การันตีหนึ่งสกินแน่นอนใน สามร้อย คูปองนะครับ ก็ไม่รอช้าผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลย นี่นะครับพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมในการสุ่มหนึ่งครั้งจะต้องใช้กุหลาบดำนะครับหนึ่งชิ้นอยู่ที่ห้าคูปองนั่นเอง สุ่มห้าครั้งก็ใช้ห้าชิ้นนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าคูปองนะครับ กิจกรรมนี้การันตีหนึ่งสกินแน่นอนในสามร้อยคูปอง ซึ่งมีสกินอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสกินด้วยกันนะครับรวมไปถึงมีโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์โรงเรียนปีศาจด้วยเนาะเป็นกรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับสกินแรกเป็นสกินของคิกซี่นะครับสกินนี้เป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเองต่อไปสกินที่สองเป็นสกินของมาลอดนะครับผมเป็นสกินฮาโลวีนนะครับสกินนี้สกินที่สามเป็นสกินของคิวเลน limited สีส้มสกินนี้สกินที่สี่เป็นสกินของซานิสนะครับเป็นสกิน เอ ไอ ซี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสกินที่ห้าเป็นสกินของเอลซูนั่นเองเป็นสกินแวลพาร์ตสกินที่หกเป็นสกินของเตียวเซียนนะครับผม limited สีส้ม
น้ำแข็งและหิมะจะปกคลุมดินแดนแห่งนี้
และสกินสุดท้ายนะครับผมเป็นสกินมีน่านั่นเองนะครับเป็นสกินแวลพาร์ตเนาะอ่านี่ก็จะเป็นเจ็ดสกินที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเองนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับผมจนกว่าจะได้หนึ่งสกินไปเลยนะครับในราคาสามร้อยคูปองเนาะก่อนที่จะไปเล่นกันเดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลย อ่ากิจกรรมอ่าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผมนี่นะครับวงแหวนวาเลนไทน์สีดำตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สอง มีนานะครับในการเล่นนั่นเองโอกาสได้รับกรอบโปรไฟล์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผม rate ค่อนข้างต่ำมากๆเลยเนาะ skin ถาวรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีโมจิหรือว่าเอฟเฟกต์อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เลยโอกาสได้เกลือค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับผมไม่พอสมควรแล้วคือเยอะมากๆเลยโอเคเราก็ไม่รอช้าผมก็ทำการสุ่มเลยนะครับผมสุ่มห้าครั้งครั้งที่หนึ่งนะครับจัดไป มา ยี่สิบห้า คูปองเราจะได้อะไรนะครับมาลุ้นกัน ได้เป็นเกลือล้วนๆเลยนะครับผม เป็นพวกอีโมจิเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรพวกนี้เนาะที่มันไม่ใช่ถาวรนะครับผมเป็นแบบหนึ่งวันสามวันอะไรแบบนี้เนาะสุ่มห้าครั้งครั้งที่สองนะครับ จัดไป ครั้งที่สองก็เกลืออีกเช่นเคยนะครับผมได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปอีโมจินะครับผมเอฟเฟกต์วิ่งสุ่มห้าครั้งครั้งที่สามแล้วจะได้อะไรไหมเรามาลุ้นกันดู skin จะออกหรือเปล่า ไม่ออกนะครับผมได้เกลือล้วนๆอีกแล้วสุ่มห้าครั้งครั้งที่สี่นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นหนึ่งร้อยคูปองพอดีเนาะครั้งที่สี่ ก็ไม่ออกเนาะ skin ไม่ออกได้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมสุ่มห้าครั้งครั้งที่ห้าแล้ว รอบนี้แหละ skin ต้องมาสัก skin ไหม ไม่มานะผม สุ่มห้าครั้งครั้งที่หกแล้วนะครับ จะได้หรือเปล่า โอ้โหได้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ล้วนๆเลยสุ่มห้าครั้งครั้งที่เจ็ดนะครับ ก็เกลืออีกเช่นเคย สุ่มห้าครั้งครั้งที่แปดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหเกลือมากเลยนะครับผมสุ่มห้าครั้งครั้งที่เก้านะครับ โหแบบได้เอฟเฟกต์มาล้วนๆเลย สุ่มห้าครั้งครั้งที่สิบแล้วจะมาหรือเปล่าไม่มานะครับผมสุ่มห้าครั้งครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดครั้งก็ยังไม่มาเนาะต่อไปครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสองก็จะการันตีหนึ่ง skin นะครับผม มาเราก็น่าจะได้เป็นกล่องนะครับเราก็ต้องมาเปิดกล่องกันดูเนาะ นี่นะครับผมเลือกหนึ่ง skin ถาวรนะครับโอเคได้มาแล้วสามร้อยคูปองนะครับผม จากนั้นเราก็จะไปทำการเลือกกันนะครับ นี่นะครับผม ผมก็จะทำการเลือก อ่าผมที่ยังไม่มีอยู่ตอนนี้ก็มียังไม่มีของคิกซี่อ่ามาลอดนะครับผมซานิสแล้วก็ของมีน่าเนาะผมจะเลือกเป็น skin ของคิกซี่นั่นเองนะครับ skin นี้ นี่ได้มาแล้วนะครับสามร้อยคูปอง skin นี้ limited สีส้มนั่นเอง อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนวาเลนไทน์สีดำนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันผมก็มารีวิวเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็จากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยนะครับผมบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ